ในวิดีโอนี้เราจะแสดงวิธีตั้งค่าคอมพิวเตอร์ດໍาน้ำ Garmin Descent X ห้าสิบ ไอ ใหม่ของคุณ เริ่มต้นด้วยการเปิดกล่องและนำอุปกรณ์และสายชาร์จออก จากนั้นนำคู่มือและสายนาฬิกาออก Garmin แนะนำให้คุณชาร์จคอมพิวเตอร์ดําน้ำของคุณอย่างน้อย สองจุดห้า ชั่วโมงก่อนออกດໍาน้ำ จากนั้นมาปรับขนาดสายรัดให้พอดีกับข้อมือของคุณ ขั้นแรกให้ปลดสายรัดไนลอน และวางคอมพิวเตอร์<笑>าน้ำไว้บนข้อมือของคุณ ปรับสายรัดให้พอดีกับข้อมือของคุณอย่างแน่นหนาโดยใช้ด้านหัวเข็มขัด ในการเปิดเครื่อง Descent X ห้าสิบ ไอ ของคุณ กดปุ่ม Base Power ค้างไว้ที่ด้านล่างซ้ายของคอมพิวเตอร์<笑>าน้ำ ตอนนี้เลื่อนดูตัวเลือกภาษาโดยใช้ปุ่มกลาง เลือกภาษาของคุณด้วยปุ่ม Enter Torch ต่อไปเราจะจับคู่สมาร์ทโฟนที่เข้ากันได้ของคุณ ด้วยคอมพิวเตอร์<笑>าน้ำ Descent X ห้าสิบ ไอ ของคุณ ใช้กล้องของสมาร์ทโฟนสแกนรหัส คิว อาร์ หากคุณมีแอป Garmin Dive อยู่แล้ว การสแกนรหัสนี้จะนำคุณไปยังหน้าจอค้นหาอุปกรณ์ สำหรับลูกค้าใหม่การสแกนรหัสจะนำคุณไปติดตั้งแอป Garmin Dive เมื่อการดาวน์โหลดเสร็จสิ้นให้เปิดแอป Garmin Dive หากคุณมีบัญชี Garmin อยู่แล้ว แอป Garmin Dive จะจดจำได้ เลือกดำเนินการต่อ มิฉะนั้นให้เลือกลงชื่อเข้าใช้หรือสร้างบัญชีใหม่ จากนั้นยอมรับข้อตกลงสิทธิการใช้งานสำหรับผู้ใช้ ตามด้วย ถัดไป เลือกเชื่อมต่ออุปกรณ์ Garmin เพื่อเชื่อมต่อแอปกับอุปกรณ์ของคุณ อนุญาตให้แอป Garmin Dive เข้าถึงกล้องของสมาร์ทโฟนของคุณ จากนั้นสแกนรหัส คิว อาร์ เดียวกันบน Descent X ห้าสิบ ไอ ของคุณ เลือกเชื่อมต่อเมื่อแอปจดจำคอมพิวเตอร์<笑>าน้ำของคุณ จากนั้นอนุญาตให้แอป Garmin Dive เข้าถึงเพื่อค้นหาอุปกรณ์ใกล้เคียง จากนั้นอนุญาตแอป Garmin Dive เข้าถึงคอมพิวเตอร์<笑>าน้ำ Descent X ห้าสิบ ไอ ของคุณ คอมพิวเตอร์<笑>าน้ำของคุณจะเชื่อมโยงรหัส โดยอัตโนมัติแสดงบนคอมพิวเตอร์<笑>าน้ำในแอป Garmin Dive คุณสามารถอนุญาตให้ Descent X ห้าสิบ ไอ ของคุณเข้าถึงรายชื่อติดต่อ และประวัติการโทรของสมาร์ทโฟนของคุณได้ จากนั้นเลือกจับคู่ จากนั้นทำตามคำแนะนำบนหน้าจอเพื่อตั้งค่าการตั้งค่าผู้ใช้ของคุณ หากต้องการตั้งค่าแอปให้เสร็จสิ้นให้เลือกเสร็จสิ้น หากต้องการตั้งค่าให้เสร็จสิ้นให้อ่านข้อกำหนดและเงื่อนไขการดำน้ำ เลือกเครื่องหมายถูกเพื่อยอมรับ ตอนนี้คุณจะอยู่ในหน้าจอหลัก ที่นี่คุณสามารถดูรายการได้อย่างรวดเร็ว เช่นบันทึกการดำน้ำที่เสร็จแล้ว และประเภทการดำน้ำที่คุณเลือกในปัจจุบัน สิ่งนี้จะถูกตั้งค่าเป็น Single Gas โดยค่าเริ่มต้น คุณจะเห็นตัวเลือกต่างๆ เช่น โหมดดำน้ำ การตั้งค่าการดำน้ำ และวางแผนการดำน้ำ คอมพิวเตอร์ดำน้ำ Descent X ห้าสิบ ไอ ของคุณมีหน้าจอสัมผัส สามารถใช้เพื่อเลือก และเลื่อนย้อนกลับไปตามเมนูต่างๆ หากต้องการเปลี่ยนแปลงการกำหนดค่าการดำน้ำของคุณเลือก โหมดดำน้ำ หรือการตั้งค่าการดำน้ำ หมายเหตุหลังจากที่คุณเปลี่ยน โหมดดำน้ำ แล้วสิ่งสำคัญคือต้องเปลี่ยนแปลง ก๊าซ ประเภทน้ำ การแจ้งเตือนการดำน้ำ และการตั้งค่าการดำน้ำอื่น ๆ ในเมนู การตั้งค่าการดำน้ำ คุณยังสามารถเพิ่มเซ็นเซอร์เช่นเดียวกับเครื่องส่งสัญญาณ Descent T สอง ภายในเมนู ตั้งค่าดำน้ำ กดปุ่ม Back หรือปัดจากซ้ายไปขวาเพื่อกลับไปยังหน้าจอก่อนหน้า บนหน้าจอหลักคุณยังสามารถปัดขึ้นเพื่อเข้าถึงแอปพลิเคชัน เช่น การตั้งค่า แผนที่ เข็มทิศ และไฟฉาย เลือก เริ่มดำน้ำ เพื่อเริ่มการดำน้ำ หน้าจอตรวจสอบการดำน้ำล่วงหน้าจะแสดงรายการการตั้งค่าการดำน้ำของคุณ หากจำเป็นคุณสามารถเลื่อนลงและทำการปรับเปลี่ยนก่อนยืนยันการตั้งค่าได้ ตอนนี้เลือก ยืนยัน ในระหว่างการดำน้ำคุณสามารถกดปุ่ม Up และ Down เพื่อเลื่อนดูหน้าจอข้อมูลได้ กดปุ่ม Enter Torch ค้างไว้เพื่อเปิดหรือปิดไฟฉาย กดปุ่ม Enter สำหรับการตั้งค่าการดำน้ำ การดำน้ำจะเริ่มเมื่อคุณอยู่ใต้น้ำ หนึ่งจุดสอง เมตร หรือ สี่ ฟุต จี พี เอส จะปิด มันจะเปิดใช้งานอีกครั้งเมื่อคุณอยู่เหนือน้ำ เมื่อคุณอยู่เหนือน้ำอีกครั้ง Descent X ห้าสิบ ไอ ของคุณจะแสดงเวลาสิ้นสุด การดำน้ำอัตโนมัติที่ด้านซ้ายบน หากปลอดภัยและสามารถทำได้คุณสามารถเริ่มดำน้ำครั้งที่สองได้ หลังจากหมดเวลาการดำน้ำจะสิ้นสุดลง คุณยังสามารถหยุดการดำน้ำในเมนูการตั้งค่าได้อีกด้วย หลังจากดำน้ำให้กดปุ่ม Back จนกว่าคุณจะกลับไปที่เมนูหลัก ที่นี่คุณสามารถเข้าถึงบันทึกการดำน้ำ แผน และอื่นๆ กดปุ่ม Back Power ค้างไว้และเลือกไอคอนเปิดปิดเพื่อปิด X ห้าสิบ ไอ เพียงเท่านี้ คอมพิวเตอร์ดำน้ำ Garmin Descent X ห้าสิบ ไอ ของคุณได้รับการตั้งค่าแล้ว หากต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับอุปกรณ์ของคุณโปรดดูวิดีโออื่น ๆ ของเราหรือเยี่ยมชม เราได้ที่ support dot garmin dot com ขอบคุณสำหรับการรับชม